สำหรับฟุตบอลแยกเขียวคิกอฟครับยินดีต้อนรับนักกีฬาสองทีมครับเข้าสู่การแข่งขัน FootballFestivalLeague Vip30+ ซีซั่นที่ 4 ครับ เปิดหัวคู่แรกในวันนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างเพื่อนไทเกอร์พบกับทีมเตะแพ้ช่างแม่มัน มาครับนักกีฬาไปเลยครับให้เดินประจำทีมอยู่ครับไม่ต้องสะบัดมือครับ เป็นนัดแรกของทั้งสองทีมครับขอนดอนนาครับ นี่ครับโอ้โห ตัวตีบอลจากด้านหลังปีชานี่แหละนักบอลเก่าครับปีชาพลิกมาลูกนี้โอ้โหโดนก่อนเลยครับสมพงษ์ เมษา15ครับจะ40 40อยู่แล้วทีมปีชาโป่งมาลูกนี้ไม่ได้บอลเข้าทางโตโน่บอลมาที่ปาสัก ถ้าจะเปรียบเจ้าภาพ ทีมเย้าทีมเยือนวันนี้ ติดดันนี่ ถึงบอลจบท้ายไป คู่ขี้สูสีครับพอเห็น7ตัวแรกแล้ว ดูครับพอพี่เลิกสั่งเกมแล้วใส่เลยลูกนี้ไม่ได้โอ้โหยัง ดูสีหน้าแววตาความมุ่งมั่นครับล่าสุดครับเจ้าดีวัฒน์ ใส่ขวาแล้วครับโอ้โห นี่เลยครับบอกแล้วขวาดีวัฒน์ครับยาวมาด้านบนแล้วก็โชคทวีเกี่ยวได้ด้วยโอ้โห ครับจบทีมนี้ ยกยาวมาสมพงษ์แม่ผู้ว่าไทยมงสกัดออกหลังไปมงมาวันนี้เป็นบอล3คู่เท่านั้นนะครับพันนะครับวันนี้มีหมูสเต๊ะอยู่ตรงไหนเนาะหมูสเต๊ะ เห็นเขาเอาหมูสเต๊ะมากินน่ะ แล้วก็มี น้ำ เมื่อสักครู่นี้ ยัดมาสู้ก็ไทยใส่ โอ้ยดีแล้วครับภูกล้วยไทยครับ ยัดมาสู้มาสู้ ไทยใส่ โอ้ยดีแล้วครับภูกล้วยไทยครับทีเด็ดครับ ลูกสูตรครับ ลูกสูตรครับลูกนี้ครับโอ้โห Sun Watcharin หนึ่งตัวไว้ภูกล้วยไทยวาดเลยครับเอา ครับโอ้โห นี่แหละครับลูกสูตรที่เล่นกันมาครับทุกสัปดาห์เอาสัญญาณเลื่อนแล้วขึ้นนำแล้วครับโอ้เกมเปิดเร็วเลยครับดูครับพลิกมาจังหวะนี้เข้าช้าไม่ได้ที่จะได้ชนวีพลิกแล้วชนวีได้มาไปแล้วครับกบชัย เจ้าเก๋ากบชัยไปแล้วแต่ว่าจะให้บอลโดนจี้บอกไปเป็นลูกทุ่มเท่านั้น เปิดซ้ายมาไม่ผ่านสุทธิศักดิ์บอลมาที่เอกภพบุญญานี่ครับนินจาเต่ามาแล้วเอกภพบุญญา อดีตผู้เล่นแนวหน้าครับกองหน้าดิโอ้โห1 ใน 3ของจังหวัดเมื่อ10 ปีที่แล้ว เอกภพบุญญาหรือนินจา บอลมาที่กบชัยผู้สินตะโกนว่าเล่นครับแหมบอลออกไปแล้วเป็นลูกทุ่ง บอลลูกทุ่งโอ้ยนินจาเต่าพลิกนินจามาแล้วนินจายัดมาลูกนี้กบชัยถึงไหมไม่ถึง มาครับจังหวะ
ไอ้สั้นแล้ว สั้นไง สันถึง
โอเคโอเค เซตไปเซตไป เซตไปเซตไปเล่นไปเล่นตามเกมตัวเอง สันถึงสันถึงตั้งแต่ตั้งจัดแล้ว
คนแรกอ้วน เฮ้ยอย่ายืนดูเฮ้ย หาเข้าพี่
ในกรณีที่
35 35มีเปลี่ยนเด้อ35มีเปลี่ยนเด้อ
บอลอยู่ที่สันโซเชียลขวางมาไม่เร่งแล้วครับตอนนี้ไม่เร่งแล้ว ยัดมาที่ธีรวิทย์บอลแรกมีปัญหาเล็กน้อยต้องแก้ธีรวิทย์คืนมาแล้วก็ซัดเลยครับขวาพีจีครับโอ้โห ยาวมาโอ้ผลักมาผู้ตัดสินให้แล้วครับเหลืองเล่นยากแล้วนี่ก็ต้องนี่ครับชุดนี้โอ้โหเสียเปรียบบาน ไปตรี ไปอีหลอกซัดตรงนี้แล้วก็จิ้มหาแล้วครับชนวีมาแล้วชนวีมาแล้วชนวีจิ้มมาดูโอ้โห ไม่ผ่านปีชา ดูเก่งๆครับวันนี้สำหรับชนวี เอาละครับเอกสิทธิ์โอ้ยจิ้มไว้ บอลขวางมา ที่จะเตามาแล้วพลิกโอ้ยสวยโอ้โหสมบูรณ์เสียบอลมันไม่ธรรมดาจริงครับ การเข้าบอลของผู้ไทยจะเปลี่ยนไป ฟาวครับลูกนี้สิเป่าแล้วเรียบร้อย บอลขวามา ผาศักดิ์ บอลอยู่ที่เอกสิทธิ์แม่พลิกแล้วครับผู้สินเป่าแล้วครับผู้สินเป่าแล้ว ปานศักดิ์วิ่งมาไม่ยิงครับตอนนี้สันโซเชียลใส่ลูกนี้โอ้ยสูตรอีกแล้ว บอลมาที่สันโซเชียลใส่ลูกนี้โอ้ยโดนธีรวิทย์
เล่นเล่นเล่น เล่นบอล
ปีชาจิ้มมาจังหวะนี้ปีชายังได้อยู่
ถึงเลย
บอลออกมาที่ปีชาเข้ามาอาแล้วครับกบชัยกบชัยได้บอลกบชัยได้บอลกบชัยบอกแล้วกบชัยจัดเองเลยครับลูกนี้ไม่ได้มาที่ปีชาใหม่ ปีชาโยกเข้าซ้ายปีชาดาว มาแล้วครับชายแดนแอบทองครับ ผู้ชายที่ว่ากันว่าฟิต ที่สุดในจังหวัดสุรินทร์ครับ เพราะว่า เล่นไตกีฬาลีระดับประเทศนะครับคนนี้ครับ ยัดมาชายแดนแหมอดีตผู้เล่นทีมสุรินทร์
ไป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 
ชายแดนมาแล้วรู้สึกว่าอ้าวฟาวครับเข้าบอลจังหวะนี้อันตรายครับแล้ว24 ชั่วโมงครับวิ่งตั้งแต่ตี 5ยันตี 5ของอีกวันทำมาแล้วครับชายแดน ไม่กี่คนเดียวสุรินทร์ที่ทำได้ครับ
ถึงพี่ตั้นถึง
ไอรอนแมน
ดี
ยังไง บอลที่เจ้าแม็กพลิกมากระบวนชัยใส่ขวาโอ้ยกดไม่ลงครับ ยัดมาได้ไหมปาสักอาแล้วครับปาสักกระชากแล้วปาสักมาแล้วปาสักมาแล้วกระสักกระชากมีคนเข้ามามันกูแบบเปิดมาลูกนี้โอ้โหปิติพงศ์ตรงกับหนึ่งเซฟไม่ได้ดูครับ
สองสองสอง สกีให้แล้วยิง
ว่ากันว่าเอาอีกแล้วศูนย์มาอีกแล้วศูนย์มาอีกแล้วยิงลูกนี้ยังกับ
บอล พี่ปานอ่านพี่แล้ว สวยสวยสวยพี่ปานสวย
เดี๋ยวภาพออกไปเดี๋ยวโดนตำหนิได้ครับ ยัดขวาปิติพงศ์
พี่ท็อปยืนกลางแทนกลางก่อนถอยมา
จบซีซั่นครับผมบอกเลยครับ
เล็บซ้ายเลย เดินพี่แดนถึงบอล
คู่ขี้สูสีกัน
ยิง
เอาเลยครับขวัญประชาออกมาซ้าย
เดินเดิน
ฟาวครับลูกนี้
ครบแล้วครบแล้ว
ไมตรี
ตัวนอกนี่แหละ
ลีกจากจังหวัดขอนแก่นไปตีปั่นลูกนี้ยังไงบอลเข้าทางปีชาก็เข้าขวาปีชาขวาเป็นไหมเยี่ยมด้วยแล้วก็
ตัวเลย
เข้าไป
ดูขั้วดูขั้วดูขั้ว
มาที่เจ้าแม็ก ยัดออกมาใส่ขวาลูกนี้โอ้โหติดปาสักเอาละครับช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของทางด้านเตะแพ้ช่างแม่มันเหมือนกันเลยบางคนเป็นตัวหลักนักนี้เป็นตัวหลักนักหน้าเป็นอะไร บอลอยู่ที่นัดในใส่อาแล้วครับชายแดนได้บอลแล้วชายแดนกระชากชายแดนกระชากชายแดนพลิกเข้าขวาไม่ได้ยังติดที่ขวัญประชา
ไปเองเลยพี่ไปเองเลย ทำได้ทำดี สวยสวยสวย ลงเลย
ลูกบอลแต่เอา
ทำ
ลูกนี้เจ้าโดสับขวามาแล้วผ่านแล้วก็โอ้โหลูกนี้ครับต้องขอโทษขออภัยเลยครับ
คิดเอาคิดเอา คิดเอาคิดเอาได้นะ
ดูครับ
ช้าไป
โอ้หลอกครับยิงและไม่ตรงกรอบเองครับเอกสิทธิ์สายดิจิตอลชริน
เล่นริมๆอ่ะเล่นริมๆมาเลย
ตัน มาที่ปราสาทหลอกอู้สวยเลยครับอะไรครับสายดิจิตอลจึ๊ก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 ไปจึ๊กไปจึ๊ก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 โอ้โห
เฮ้ยตัดบอล
ดูนี่ขวาแล้วโบกโอ้เสาอุ้ยเจ้าต่อชนเสา ดูทรง ดูทรงดึงสวยเอ้ย
สั้นไม่ถอย
ใจคอมันจะดึงด้วยครับเจ้าแม็กแม็กพลิกเข้าซ้ายแม็กยิงลูกนี้ไม่ได้ครับโอ้โดนบังไว้ทางด้านของเป็นรอง
ชน ดี พี่แจ๊คยิงมา
อยู่ที่เอกสิทธิ์เอาละครับสายดิจิตอลให้มาที่ชายแดนชายแดนกระชากแล้วชายแดนกระชากแล้ว
เซตเอาเซตเอาพี่เซตเอา เซตเอาเซตเอา
ชายแดนออกซ้ายมาที่ซัน
เย้
มาที่ชายแดน มาที่ ออกขวามาให้กับปาสักครับปาสักเข้าไปที่ซันดูครับเท้าสู่เท้าของเพื่อนไทเกอร์เริ่มแข็งเลยนะครับ ตีตีตากาครับดูครับเคาะมาโอ้โหบอลมาที่ เอกสิทธิ์ชนวี ชนวียัดมาฝั่งขวาเอาละครับหลุดไปแล้วเอกสิทธิ์เข้าขวาอันตรายหน่อยแล้วก็ยิงลูกนี้ไปผ่านเอาโดนโป้โดนโป้เหมือนกัน
เป็นแผนผมพี่ไม่รู้เลย แค่นี้เองพอแล้วครบแล้ว
มีกบชัยกบชัยเข้ามากบชัย
เออ ทำไม่ได้แล้ว
ช้าแล้วครับเต็มแล เตะแนวครับ
เดินเดินเลยเดินเลย
ยัดมาที่กบชัยใหม่กบชัยยัดมาไม่ผ่านภูมิชัยไทยจะโดนโต้ไทยจะโดนโต้ไปชายแดนชายแดนดูชายแดนบอกแล้วชายแดนบอกแล้วคืนมาที่ชนวีชนวีหมุนหมุนอาสับชนวีโยกเข้าขวาชนวีงานเสร็จโอ้ยเสาแต้มหักครับลูกนี้ชนวี
มีสายนะ
มาแล้วครับเจ้าโอ๊ตเดชสัมภาอดีตจันทนาเดชบอลขวาขวามาแจนลูกนี้เหมือนกันเปิดหัวที่บีบแล้วก็มันจริงๆครับคู่นี้ครับ ผู้เสียต่อลูกหมดเวลาไปเลยครับก็ช่วงทดลองของครึ่งแรกพอดี ตามต่อในครึ่งหลังครับ คู่ต่อไปครับประชาสัมพันธ์คู่ต่อไปครับ CP จอมพระนะครับแล้ว
วานเทน้ำล้างหน่อยก็ได้เอาแค่เสียดายอย่างอื่น
เอาครับตามต่อในครึ่งหลัง ชุดขาวครับเพื่อไทเกอร์ครับออกนำอยู่ที่1-0เท่านั้น เอกสิทธิ์ เคาะมาที่ปานศักดิ์ยัดลูกนี้โอ้โหบอลไม่มีใครเข้าชาร์จ
เบอร์สี่
ชนวี
มีสองคนเบอร์สี่ทีมเขามีสองคน
วัชรินทร์ เคาะมาที่วันนี้ชด
นี่ 41กับ41 น่ะเห็นไหม
ผู้สินว่าฟาวครับจังหวะนี้เป็นการ
เนี่ยคนนี้ที่ได้บอลกับคนนั้น
ใจของผู้เล่นในทีมครับ
ข้างบนข้างบนเลย กูไก่วะ
ชนวีอาแล้วครับธีรวิทย์เก็บได้แล้วก็โอ้โหบอลมันไม่มีมุมแล้วครับจังหวะนี้
เล่นเล่นเล่น
อย่าดูนี้เข้าทางดีวัด ยกยาวด้านบนธีรวิทย์เก็บได้ไหมโอ้ยดูการเอาบอลทุบธีรวิทย์ครับ โอ้โหจังหวะนี้เวิร์คคลาสเลยครับจังหวะลง ธีรวิทย์ยิงลูกนี้
เหลืองสองจานเหลืองสอง
ชนวีเปิดมาลูกนี้บอลอยู่ที่ไมตรีไมตรีถึงไหมอะไรครับโอ้โหซัดด้วยซ้ายครับชนวี
ซ้ายเลยซ้ายเลย
โยนยาวๆมาบอลอยู่ที่ ไม่ดีครับลูกนี้จะโอ๊ต
เซตเอาเซตเอา
วัชรินทร์ พาบอลขึ้นมาครับวัชรินทร์ยัดออกมาที่ชนวีชนวีดึงจังหวะไว้ชนวีจะพลิกเข้าซ้ายเปิดมาลูกนี้
เซตเอาเซตเอา
วัชรินทร์ พาบอลขึ้นมาครับวัชรินทร์ยัดออกมาที่ชนวี จังหวะนี้ครับธีรวิทย์ครับโอ้โหของรักของทีมแม่ โอ้โห
อะไรมึงชี้อะไร
ต้องชมชนวีครับ พลิกเปิดกินเส้นแคบๆเปิดคัทแบ็กมาธีรวิทย์ครับขึ้นไปตอนไหนมีใครรู้ครับ นี่ห่างเป็น2-0
ได้
เอาไปที่เอกสิทธิ์มีกับ
มาได้
เอกสิทธิ์กระชากเอกสิทธิ์กระชากเปิดมาลูกนี้ถึงไหมธีรวิทย์ธีรวิทย์ธีรวิทย์ยิงโอ้ย
เต็มเรา
หัวไทยยกมาจังหวะนี้อุ้ยแม่นด้วยครับชนวี
ถอน
ชนวีเปิดมาลูกนี้อ่าแล้วครับขึ้นมาแล้วซันโซเชียลซันโซเชียลยิงลูกนี้โอ้โหเจ้าโอ๊ตพลิกมาขวาอยากได้ที่กบฏชัยกบฏชัยหัวบอลขึ้นมากบฏชัยจี้มาลูกนี้กบฏชัยยังได้อยู่กบฏชัยยังได้กระโดดมาฝั่งซ้าย
เดินมาเดินมาพอเต็มแล้ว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 
สุทธิศักดิ์
เออเต็มแล้ว
สุทธิศักดิ์ให้มาที่
ถึงเลย
จันทร์ซ้ายโอ้ย
พี่ท็อปพี่เก็บแล้วก็ให้มีประโยชน์ได้พี่ท็อป
เอาซ้าย คู่ต่อไปครับผ่านจุดคัดกรองเลยฮะคู่ต่อไปครับ รอเลยครับ
ของที่รถครับ ติดได้ปาสาเลย
อ้าวผู้สินไม่ได้เป่าอะไรครับเป็นลูกทุ่มของทางด้านณัฐพงศ์
โอ้
เอ้า โอ้ยไม่ได้ครับลูกนี้ครับ
ครับคนไหนเก็บบอล แค่นั้นเอง
ธีรวิทย์ไปอีกแล้ว
ปาได้ปาได้
ธีรวิทย์ กรอบขึ้นไม่ได้ก็ต้องคืนหลังมาปาศักดิ์ยกมาจังหวะนี้เอาละครับเอกสิทธิ์
2-2
เอกสิทธิ์อย่ารับเป็นลูกคอร์เนอร์
พี่ซันแทงขวาก่อนพี่ ทำเล่น ทำเลยทำ ทำ ทำ ท็อปอะ จานยังไม่ออกเลย ถอยมาถอยมา ถอยมาได้
กบฏชัย ยกมาโอ้ลูกนี้ลูกฟาวครับ
พี่สันเป็นคนหน้ามึนอะ
ยกขาสูงครับ
พี่สันไม่ต้องฟอร์มเยอะหรอกพี่สัน แล้วออกมาทำไมไปครบแล้วครบแล้วเรียกไปแล้ว
ขยับไปหน่อยขยับ
รอพี่
เฮ้ยถอยมา
ไปสัน รอ สุดเลยสุดเลยสุดเลย
เราได้เราได้เราได้
เกียงเกียง
ชิบหาย
เออครบแล้วดิ
อ้วนหลังไม่ดี
เรียบร้อย อ้วนอ่านรออ่านเปลี่ยนบอลอ้วน ขวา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  แค่นี้ ถึงบอล
เอาละครับจังหวะนี้ตีไข่แตกไหมโอ้โหยังไม่มาครับประตูตีไข่แตก
เจครบแล้วครบแล้ว
ไม่พอพี่เอกไม่พอ
เย้อย่าจ้องบอล ไอ้อ้วนอ้วนอย่าเพิ่งหนี นี่
เล่นตามเขา
เย้
พอไม่เล่นตามเขาไม่เล่นเชื่อมกลางก่อน
คนเดียวเลยพี่สัน80ไร่อะ หลังเข้า เปลี่ยนมาเปลี่ยนมา
มาสัก ธนุย
เฮ้ย
โอ้โหปิติพงษ์เซฟไม่ได้ยืนตำแหน่งดีอยู่ครับปิติพงษ์เป็นคนเก๋า
ว้าครบแล้ว
ตันซ้าย
ตักซ้ายแล้ว
สิงห์ขอนติดทางด้าน วัชรินทร์ เอกสิทธิ์
เอกปานได้ปานได้ปานเรียกบอลดิ
เอกสิทธิ์ได้มีจังหวะกระชากลากเลื้อยบ้างไหมสิงห์ขอน
สวยพี่ปานสวย
บอลอยู่ที่ศิริศักดิ์
เรียบร้อย
เอาเล่นไม่ได้ครับวันนี้ศิริศักดิ์แม่พักได้หลายจังหวะ
ปานนิ่งๆปานนิ่งๆ
ธนวี คืนมาที่เอกสิทธิ์ลองไหมเอกสิทธิ์ไม่ลองครับไซดิจิตอล ปาศักดิ์เปิด มีจังหวะจบตลอดเวลา ไปแล้วเรียกฟาวได้ครับกบลชัย
ขวาก่อน
บักไปเสียก ยิงลูกนี้ไม่ดี โอ้ฟอร์มแบบนี้ขยับขึ้นมาเป็นทีมเต็งได้เลยครับเพื่อไทเกอร์
ไอ้น้องมึงดูใครน้อง
เกมลุกเกมรับ วัชรินทร์
คนแน่นอนอ่ะคนนำมึนอ่ะ
เอกสิทธิ์ ฟาวครับลูก
เบรกแทนพี่เอกนะฮะพี่ต้องไปเบรกแทนพี่เอกนะ ไม่ได้ไม่ได้พี่ต้องได้ดิ ไม่เอาไม่ได้
ปาศักดิ์
พี่ต้องไปเบรกอ่ะ เดี๋ยว
ทีมเพื่อไทยครับคืนหลังมา
พี่ไปเบรกแทน เดี๋ยวผมจัดให้เดี๋ยวผมเรียกพี่เอก
ออกยัดมาลูกนี้ไม่ตรง
เบียกเบียกนี่ รับอยู่รับอยู่รับอยู่
เร็ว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 
พี่ติ๊ดไปเบรกนะ
ชนวีแหวกไม่ได้นะครับ เจอกันทั้งเกมครับวันนี้ใบตีกับชนวีครับ ธีรวิทย์ ออกมาที่วัชรินทร์ คืนมาที่ธีรวิทย์ ยัดมาที่ปาศักดิ์มาแล้วครับขวาพีจีมาแล้
แค่นั้นเอง สวย
วโอ้โห
กลับมากลับมากลับมา
เหมือนเดิม
แค่นี้เอง พี่แดนถึงเลย พี่จิ๊ดจะเพิ่งหนีกลางหายหมดเลยพี่จิ๊ด
ถูกไปไทยโอ้โหให้มาลูกนี้หลุดเลยครับชายแดน ยัดมาโอ้ย
พี่จิ๊ดเข้าไหนพี่จิ๊ดเข้าไหนอ่ะ เล่นไปเล่นไป
เอาทีนี้ไม่ลูกได้เปรียบครับ เฮ้ย ยังมีอยู่เว้ย
แลบวัวแลบวัวแลบ
ยังมีอยู่
ทุ่มทุ่มทุ่ม
มาแล้ว ปีชาปาลูกนี้สวยครับกบฏชัยมาแล้ว กบฏชัยโยกเข้ามาโอ้โหไม่ผ่านภูมิไทยจริงเลยวันนี้
เอา
กบฏชัย จะพลิกมาลูกนี้ติดวัชริน
ธีรวัตร
คือมาที่
เปลี่ยนได้ดิ เล่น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 
บอลออกไปแล้วครับ
จีน่าตรงกลางพี่แจ๊ค ไปโน่ไป ยิงแล้วดิ
โอ้โห ผมเสียไม่ได้ครับ และผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับแม่ นักกีฬาแยกเลยครับไม่ต้องสัมผัสมือเข้าไปกันก็พอทักทายกันเล็กน้อย นี่ครับความสวยงามของเกมครับ